พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอิหยัง หึ
ตัวแม่นุ่น
โอ้ มือพ่อใหญ่คือแหล่แท้ว่ะ หึ
ใบหอย
ตัวนุ้ย เอาเอาไล่สด <laughs> พ่อใหญ่แปลงสูบพ่อนะพ่อพี่น้อง เพื่อนนะ เจ้าสิไปสูบน้ำใส่นาเจ้าติเนี่ย โอ้เครื่องมือแล้วทันสมัยเด้อพี่น้องเอ้ย
สูบน้ำออกหน้าแล้วสูบน้ำให้หน้า
แล้วว่าสิไปสูบน้ำออกนาว่าสั่น
มันโชคมันห่อนอยู่ เนี่ยหาหมองหลบ
มือแหล่แท้ละพ่อใหญ่ สมมติว่าผู้สาวให้จกนมหรือเจ้ากล้าจกเหรอเจ้าแหล่ปานนี้พ่อใหญ่ ฮะ
ย่านบ่ย่านบ่
ย่านเตี้ย
ย่านทั้งผู้สาวย่านดำ
โอ้ พยักซ่อมสูบพยักแปลงสูบพยักเฮ็ดสูบใหม่มาทางนี้เด้อ
สีโดดตมบ่อะไร
อูรถสุรินทร์เด้อจ้าซ่อมทุกชนิด บรรยากาศดีดีพี่น้อง ห้ามต้องเด้อ
เนี่ยสองเกียร์ไปแล้วบ่
พ่อใหญ่สอบสูบแล้วข่อยบ่มีเงินให้เจ้า เจ้าสิเอาอีหยังน้ำข่อยนี่ บ่ค่าแรงเจ้าจักบาท ฮะ บ่เจ้าเสียจักบาทค่าสอมสูบ
นอนทำคืนหนึ่งว่ะ
โอ้ย แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ว่าบ่มีเงินให้เราเราสิเอาข่อยไปนอนน้ำคืนหนึ่งพ่นน่ะ โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยข่อยสิได้ไปหาเงินมาให้เราค่าสูบก่อนแล้วว่าสินอนน้ำข่อยคืนหนึ่งว่าซั่น ข่อยสิไปหาเงินมาให้ก่อนเด้อพ่อใหญ่ข่อยบ่นอนน้ำเจ้าดอกมือเจ้าดำโพด